ครับ สวัสดีครับ สบายดีสุขุสุคน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พบกับบ่าวอ้วนเซโนคือเก่าพี่น้อง สบายดี FC นะฮักสุขุสุคนเด้อพี่น้อง สิมาอยู่ที่ถนนอักษะสวนพุทธพี่น้องเอ้ย อ้วนก็เพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง ป๊า บรรยากาศ หลวงพระองค์บักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ บ่ได้เบิ่งเห็นก็มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่คือว่าบ่าวอ้วนมาครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งญาติมาหลิ้นนำมื้อนี้ เพิ่นก็เลยพามาหลิ้นสวนพุทธพี่น้อง คือว่ามาครั้งแรกในชีวิต เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นักท่องเที่ยวเขากำลังหลั่งไหลกันเข้ามาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ กันพี่น้อง ป๊าด คนหลายอีหลี ปากลับแล้วบ่ ไปไส ย่างไปบ่ ย่างไป เออ เดี๋ยวย่างไป บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ถามเพิ่น ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันรอบๆ นะ บ่อนพาย่างเบิ่งพี่น้อง นี่คือสิเป็นปูนอย่างดีพี่น้องเอ้ย ทางเข้าเดิน ป๊าดโธ่ บรรยากาศรอบๆ พี่น้อง โอ้โห อันนี้แหละ สิ่งบ่เคยเห็นก็ต้องเห็นพี่น้อง คือว่ามาครั้งแรกในชีวิต คนหลายหลาย พอได้ผ่านมาทางนี้ก็เข้ามาเที่ยวนำเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ย่างพี่น้อง ย่างเบิ่งนำกันนี่ โอ้โห บรรยากาศพี่น้อง สุดยอด สุดยอด อลังการ พระองค์ใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่าวอ้วนคือเห็นครั้งแรกนี่ เอา บ่าวอ้วนสิพาย่างไปนำกันบัดนี้ หรือว่าเป็นจั่งใดก็ บ่ได้เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปของบ่าวอ้วน บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้อง นี่พอกำลังสิมาเฮ็ดบุญพี่น้องมื้อนี้ โอ้โห บรรยากาศพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง บรรยากาศรอบๆ หญ้าเขียวขจีพี่น้อง มีต้นจำปาที่ของเรา โอ้โห บรรยากาศพี่น้อง นี่ก็สิมาเฮ็ดบุญพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้อง โอเคพี่น้อง แป๊บนึง สบายดีพี่น้อง นี่คนมานั่งเนาะ นักท่องเที่ยวหลายๆ แม่น แล้วไปเอารถ รถเพิ่งมาครั้งแรกพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆ พี่น้อง นั่นอยู่กรุงเทพฯ เลยพี่บอย มีต้นไม้เขียวขจี ป๊าดโธ่ เบิ่งนำกันนำเพิ่นพี่น้อง บรรยากาศ โอ้โห สุดยอด นี่คือมาครั้งแรกพี่น้อง หลายคนเดินลาอย่างมา เดี๋ยวพวกกำลังสิไปให้อาหารปลาพี่น้องครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็พากันย่างซ่า ย่างไวๆ แต่ว่า วันนี้มามีแต่เจ้พี่น้องเอ้ย เจ้สวย แล้วก็เจ้ซักบาด เอาเปมานอนสบาย บ่ถือเปมานอนนะ ພີ່ນ້ອງຍ່າງຕໍ່ เพื่อลงกดคลิป คือบ้านเฮาเนาะ แบบนี้เนาะ ปลูกต้นไม้แบบนี้ก็มีโอกาสคักอยู่เด้นี่
ตามถนนเนี่ย ข่อยสิสุด
ไปนี่ ลัดไปนี่ พี่น้อง ป้ายบอก นี่บ่อนมาครั้งแรกพี่น้อง ต้นไม้เขียวขจี บรรยากาศเย็นดีพี่น้อง ปาดโท้ นี่แหละคือมาครั้งแรก เบิ่ง นี่พ่อกำลังย่างไปพี่น้อง ต้นไม้คือบ้านเฮาเลย ผู้ใดบ่เคยมา มาผ่านทางนี้ก็มาเที่ยวได้พี่น้องเอ้ย ทางสวนพุทธ คือได้ยินแต่ชื่อพี่น้อง โอ้โห บรรยากาศพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือบ้านเฮาพี่น้อง บรรยากาศ
ร้อน
เดินเร็วๆ เดินเร็วๆ เดินเร็วเด้
ขี่หลังมาเร็ว
ๆ ขี่หลัง ขี่หลัง
เมื่อย
นี่ นี่ให้อาหารปลาอยู่นี่ นี่ ปลา แต่พี่น้องนี่ มามองวิวนี่แฮงงามพี่น้อง ให้เบิ่งนำกันนี่ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย โอ้โห วิวนี่สุดยอดพี่น้อง โอ้ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย ให้ปลาก็ได้พี่น้องมื้อนี้ ปาดโท้ โอ้ ปลาหลายหลายพี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้โห อ๋อ พี่น้อง ปลา ปลาหยังวะนี่ ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เอ้า นี่พี่น้อง ปลานี่ โอ้โห รถก็หลายๆ คนก็หลายพี่น้องมื้อนี้ เอาย่างไปเบิ่งนำกันต่อบัด ว่ามันเป็นไง ผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดกระดิ่งเตือนบ่พลาดคลิปของบ่าวอ้วนเซโน นี่พ่อกำลังย่างไปให้อาหารปลา อ้วนก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง งามคักงามแน่ งามคักงามแน่เลยพี่น้อง ป๊าด พา FC มาเที่ยวสวนพุทธเด้อมื้อนี้พี่น้อง ถ้าได้เห็นคลิปก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปของบ่าวอ้วน หม้องให้อาหารปลาพี่น้อง บรรยากาศ
จำเบอร์ได้บ่
จำเบอร์ได้บ่ ไปให้ทางไหนอาหารปลาพี้บ่ นี่บ่ ทางคนยืนนี่
พุ้นเด้ ทางพุ้นบ่ขายน้ำ
สิพาพี่น้องไปซื้อน้ำบัดนี้พี่น้อง ยังบ่มากันพุ้น ไปเร็ว ไปเร็ว ป๊าด พี่น้อง คนแฮงหลายทางนี้ อ้วนสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเย็นๆ พี่น้องเอ้ย เพื่อได้มานั่ง หยุดวันอาทิตย์กับพี่น้องมาเที่ยวพี่น้องเอ้ย ย่างออกกำลังกายหรือว่ามาพาลูกพาเต้ามาเที่ยวกับบรรยากาศ ถือสาดถือที่นั่งมานั่งได้พี่น้อง โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละสิ่งเฮาบ่เคยเห็นเฮาก็ต้องเห็นพี่น้องเอ้ย สิ่งที่บ่เคยมาเฮาก็ต้องมา เฮาก็มาเห็น สุดแสงหูสุดแสงตาพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตก็แบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ย คนก็หลายอีหลีพี่น้อง อันนี้สิไปให้อาหารปลาสิเป็นจั่งใดพี่น้อง บางคนก็ถือเสื่อถือสาดมานอนพี่น้อง บรรยากาศมันเย็น ค่ำแล้วก็กลับบ้าน โอ้ แบบนี้แหละประเทศไทยพี่น้อง ความเจริญของเพิ่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย คันเห็นแบบนี้อ้วนคิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านว่ามันเป็นจั่งใดบ้านเฮา อุดมสมบูรณ์บ่พี่น้อง โอ้ บรรยากาศรอบๆ พี่น้อง อื้อหือ นี่งามพี่น้องวิวนี่ โอ้โห เบิ่งสิ่งหนึ่งคือน้ำตกพี่น้อง ก็บ่แม่นหม่องนี้ โอ้โห บรรยากาศพี่น้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติคือบ้านเฮาพี่น้องแบบนี้ พอได้สิ่งแบบนี้ สิ่งธรรมชาติแบบนี้ ปลูกต้นไม้แบบนี้ คือสิหายากพี่น้อง มีอยู่หม่องเดียวสวนพุทธ อยู่ที่ถนนอมตะสาย 4 พี่น้อง ที่พระองค์เจดีย์องค์ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย อ้วนก็เพิ่งมาครั้งแรกในชีวิตได้นี่ พาเอฟซีมาย่างเบิ่ง อ้วนสิพาย่างรอบๆ เบิ่งพี่น้องเอ้ย มา นี่เดี๋ยวต้นไม้ใหญ่นกก็หลายหลายพี่น้อง โอ้โห นี่แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศสุดยอดอลังการก่อสร้าง คือบ้านเฮาเลยพี่น้อง คือสิอยู่ที่ สปป.ลาวพี่น้อง เห็นบ่ ขนาดอยู่ในเมืองเลยพี่น้องนี่ นี่คือต้นยางพี่น้องเอ้ย โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห อ้วนสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มันบ่น้อยพี่น้อง บ้าก็กว้างหนึ่ง สุดยอดเลย โอ้โห อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เราไปซื้อน้ำพุ่นดีกว่าพี่น้อง อ้วนสิพาย่างมาเบิ่งบรรยากาศทางนี้พี่น้อง <coughs> พาเอฟซีมาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง ผู้ใดเอฟซีอยู่ที่ทางถนนรักษาก็ทักทายได้พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวอ้วนก็เพิ่งมาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันมีธรรมชาติอันนี้อยู่นอกเมืองพี่น้อง ชานเมืองถ้าเขาเอิ้นว่า อยู่ที่ถนนอมตะสาย 4 พระองค์เจดีย์องค์ใหญ่พี่น้อง รอบๆ มีแต่ต้นไม้พี่น้อง โอ้โห เบิ่งพี่น้องรอบๆ โอ้ ป๊าด ต้นไม้พี่น้อง เอา พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้สิจบเพียงเท่านี้เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน บ่พลาดคลิปของอ้วนเซโน กะบ่กดข้ามโฆษณาของอ้วน ในอ้วนสิ EP ที่ 2 อ้วนเอาลงให้เบิ่งพี่น้อง สบายดี สวัสดี